สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้อยู่กับผมหัวหน้าทีม เขาเรียกว่า อะไร Guardian Guardian of Galaxy <laughs> ไอ้เดี๋ยวกูดูไม่เหมือน Guardian อะ เฮ้ย แดกเป็ดว่ะ ยิ่งไอตัวริมเนี่ย ไม่ได้ Guardian นะไอ้นี่ตัวสเมิร์ฟ นี่สเมิร์ฟหนึ่งสเมิร์ฟสองไอ้นี่ก็ยอนดู
ยอมดู
อ่าไหนโชว์อีกทีนี้เขาดู ท่อ แขนสด มึงต้องพุ่งมาข้างหน้าเด้
เออ
มึงพุ่งมาข้างหน้า
มันจะปักหน้าอยู่แล้ว
เอาใหม่เอา โอ้โหชีวิตกูไอสัตว์ทาสีหนึ่งชั่วโมง สามคน
อ่า
หนึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ล้างอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ล้างอีกน่าจะมี
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่งมาตายเพราะปากกาแท่งเดียวไอสัตว์หนึ่งนาทียังไม่จบเลยแห้วแดกแล้ว นะ อ้าวมึงไปรีวิวโลกใบนี้นะ
ครับผม
มันจะอาจจะไม่ยังไง
อ่ะ
ไปดูซิรถอะไร
มีรถเข้าใหม่มากมายเลย
เออ
ไปไปดูกันแล้วทำไมต้องเสียงไปอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยพวกเราเนี่ยพอยิ่งเล่นยิ่งฝืดนะ ไอ้เหี้ยเราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะ
อ่ะใช่
สุดท้ายเป็นไง
แปลก
แปลก
แปลกอีกแล้วแปลกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพวกมึงออกไปเล่นข้างหลังก่อน
ครับผม อ่ะเอาไป
สองตัวเสมอ เจ็ดคันที่อยู่หน้าวันนี้
ใช่
นะคาวาซากิซะส่วนใหญ่นะ
ครับผม
มียุโรปมาแปลกใหม่มาคันเดียวคันแรกพบกับ Versys หกห้าศูนย์ เอ บี เอส ปี สองพันสิบห้า สีเขียวปี๊บสามใบ
ห้า ครับผม
นะฮะสภาพแบบนี้เรียกว่าพร้อมใช้งานเอาไปนี่ใช้ยาวๆได้เลย
ใช่
นะไม่ต้องดูอะไรมากซื้อรถกับผมผมบอกแล้วนะ รถดีถึงเอามาขายรถไม่ดีไม่เอามาขายหรอก
ครับ
ไม่สองหมื่นห้าพันโล
โอ้โห
อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันพอ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
มาครับคันต่อมา GS310
ครับผม
นะตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยูปี
ใช่
สองพันสิบเจ็ด เฮ้ยสายยุโรปทรงเอนดูโรนะรถน้ำหนักเบาค่อนข้างเบาขับง่าย นะ มึงไม่ช่วยกูพูดเลย
ก็ดูมันนั่งรูปแขนอยู่นะ
อะไรนะ ทรงเอนดูโร
ครับผม
ขับง่าย
และ ระบบช่วงล่างนี่ถือว่าดีเลย
อ้าว ก็กูถ่ายคลิปอยู่มาขายไอติมทำไมเนี่ย
<laughs>
ไอ้จอดรอก่อนจอดรอก่อน
จอรอน
จอดรอตำรวจแป๊บนึง นะเฮ้ยคันนี้ปีสิบเจ็ดไมล์เท่าไหร่มาดูดิ
ครับผม
สามหมื่นห้าพันโล
สามหมื่นห้าพัน
เฮ้ยรถหนึ่งสูบแล้วสมรรถนะสูงค่อนข้างสูงเลยนะ
ครับผม ลูกโตลูกโต
ขับสนุกนะบอกให้
ใช่
เก้าหมื่นเก้าพัน พอ
เก้าหมื่นเก้าพัน
ทีเด็ดคันนี้เลย Kawasaki Z เก้าร้อย เอ บี เอสปี
อ่ะ
สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของแต่งเป็นแสน
โอ้โหถ้าจะให้ไล่นี่ไล่ไม่จบ
นะ ไล่กันที่ กันสะบัด Hyper Pro ตัวท็อปสีแดง
ครับ
นะอะไหล่ทอง
ครับ
นะหรือจะเป็นปั๊ม Brembo เบอร์ สิบเก้า หรือจะเป็นมือคลัตช์อิตาลี
ทีดับเบิลยูเอ็ม
ที ดับเบิลยู เอ็ม หรือจะเป็นงานคาร์บอนงานเพียวรอบคันไม่ว่าจะเป็นลายผ้า
ครับ
เอฟ วัน ลายผ้าธรรมดา
ลายสอง
โอ้โห หกล่างนี่ทรงสนาม
ครับ
ท่อ full ไทเทเนียม
อ่า
นะปลาย Akrapovic แท้
อ่า
ปั๊มหน้าหลังนี่เป็น Brembo เรียบร้อยแล้ว
โบ เรียบร้อย
นะโอ้โหสภาพแบบนี้ของแต่งแบบนี้
ทุ่มทั่ว
เฮ้ย ขอดูเลขไมล์ก่อน
อ่าดูเลขไมล์กันมา
ไมล์สองหมื่นกิโลเท่านั้นฮะ โอ้ย สองแสนเก้าพันพอ
สองแสนเก้าพัน
นะคันต่อมาครับคาวาซากิ Z แปดร้อย ปี สองพันสิบสาม ถอยเข้าไป คันนี้สีส้มดำ นะเรียกว่า พร้อมใช้งานก็ว่าได้
ครับ
crash bar มีแล้วชิวหน้าแต่งมีแล้วนะท่อ slip-on มีแล้วล้อทองมีแล้วยางหน้าหลังใหม่ นะ ไมล์คันนี้ก็ไม่เท่าไหร่อยู่ที่
ไม่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน โล
สองหมื่นเจ็ดพันโล
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
คันต่อมาเร็วๆเสมอ Z สี่ร้อย เอ บี เอส ปีสองพันสิบ
อันนี้หนึ่งเก้าเก้าเหรอ
สิบเก้า
สิบแปด
ปี สองพันสิบแปด คันนี้พร้อมใช้งานสีดำแดงรถสภาพเดิมสนิทนะของแต่งก็มีชิวหน้าแต่งกระจกปลายแฮนด์แล้วก็เป็นท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ยางหน้าหลังใหม่ๆนะไมล์คันนี้อยู่ที่
ไอสั้น ครับผม ปึ๊บปึ๊บ
สองหมื่นสองพัน โล
โอ้โห เครื่องเดิมท่อเดิมท่อเดิม
นะสภาพแบบนี้เอาเล้าๆไปเลยพี่น้อง
ครับ
แปดหมื่นเก้าพัน พอ
แปดหมื่นเก้าพัน
คันต่อมาครับ Z สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินเทา สีนี้ถือว่าเป็นสีที่
อ่า
ค่อนข้างที่จะขายดีเพราะว่าเป็นสีใหม่
ใช่
ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น
สวยด้วย
Z สี่ร้อย
ครับ
ชิวหน้าแต่งมีแล้วกระจกแต่งมีแล้วอุปกรณ์เดิมอยู่ครบรถนี่ถือว่าสภาพใสๆพร้อมใช้งาน
ครบ ใช่
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
สองหมื่นห้าพัน โล
สองหมื่นห้าพัน
สภาพแบบนี้เอาไปเท่านี้พอ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
และคันสุดท้าย Kawasaki Z สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบห้า
ครับ
นะ <coughs> สีดำ ท่อแต่งมีแล้วยางหน้าหลังใหม่ชิวหน้าแต่งมีแล้วปั๊มบนมือคลัตช์แต่ง
ครับ
กันล้มมีเรียบร้อยแล้วกาดหม้อน้ำมีแล้ว ไม่อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
ปึ๊บปึ๊บ
โล
สองหมื่นห้าพันโล
เราๆไปเลยนะพี่น้อง
อ่ะ
ห้าหมื่นเก้าพัน พอ
ห้าหมื่นเก้าพัน
สนใจติดต่อได้ที่
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
นะ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย
ครับผม
จัดส่งทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
นะ ไปที่ไหนไม่ผ่าน
อ่ะ
อย่าไปดันทุลัง
ใช่
อย่าไปเชื่อ
อ่ะ
โปรโมชั่นหรือเซลล์เยอะ
ครับผม
นะไม่มีหรอกครับชั่วโมงนี้รถฟรีดาวน์ไม่มีหรอกครับ
อืม
เรทไฟแนนซ์ปรับลงทุกธนาคาร
ใช่
ไม่มีคำว่าฟรีดาวน์แน่นอนรอให้ท่านจอง หนึ่งพัน บาทท่านเสียตังค์ไปฟรีๆ
ครับ
แถมไม่พอติดแท็กซิ่งอีก
อ่าติดแท็กซี่อีก
กลับมาซื้อไม่ได้อีก
ไม่ได้
ยื่นครั้งที่หนึ่งยื่นครั้งที่สองยื่นครั้งที่สาม
โอ้ยาวเลยคราวนี้
โอ้โหต่อไปก็ยาว
ยาวเลย
นะมาที่นี่ที่เดียวจบเฮียตีจัดให้ยินดีให้บริการรออยู่สวัสดีครับ
ครับ